ใช่คนนัดไหมคะ
เออ ใช่ครับ
ฉันตามหาคุณตั้งนานแน่
อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมปักหมุดผิดครับ
ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะอาหารของคุณทั้งหมด180 บาทค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณนะคะฉันไปก่อนนะคะ
น่ากินจังเลย โอ้
โอ๊ย
คุณ เป็นไรไหมครับให้ผมช่วยนะครับคุณ เป็นไรไหมครับ ค่อยๆนะครับ เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ กับข้าวหกหมดเลย ฉันขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอาหารที่คุณลูกค้าสั่งมาแล้วค่ะ
ทำไมมาส่งช้าจัง
เออ ไม่เป็นไรค่ะคุณชาติ
ไม่ได้นะครับคุณชม นี่คุณส่งอาหารภาษาอะไร กับข้าวหงหมดเลย แบบนี้จะให้กินยังไง
ฉันขอดูหน่อยสิ หกนิดเดียวเองค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันกินกล่องที่หกแล้วกัน คุณไรเดอร์ไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครให้คุณไปไม่ทราบ
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าวันนี้ออเดอร์เยอะมากไม่ทันระวังก็เลยทำให้อาหารของคุณลูกค้าหกฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
ออเดอร์เยอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม ค่าอาหารผมก็จ่ายแล้ว ผมก็ต้องได้รับอาหารในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ และดูดิ แบบเนี้ยจะให้กินเข้ามาได้ยังไง
เอาเถอะค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณชาติ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ วันหลังฉันจะระวังให้มากกว่านี้เลยค่ะ
ระวังยังไง กับข้าวก็หกแล้ว คุณก็ต้องรับผิดชอบ แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบยังไงก็ได้ค่ะ ขอแค่คุณลูกค้าไม่ complain ฉันก็พอ ถ้าคุณลูกค้า complain ฉัน บัญชีของฉันจะถูกระงับการใช้งานนะคะ
ได้ งั้นเอางี้ ผมจะสั่งใหม่ คุณจ่ายค่าอาหารชุดนี้ ให้ผมก็แล้วกัน
ได้ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
เอาขยะเนี้ยไปทิ้งให้ผมด้วย
ค่ะ
ไอ้คนพวกเนี้ย ต้องสั่งสอนซะบ้าง จะได้จำ คุณชมครับ เรามาทานข้าวกันนะครับ
คุณชาทานเถอะค่ะ พอดีว่าฉันยังไม่หิว
นี่คุณชมอย่าบอกนะครับ ว่าน้องไรเดอร์คนเมื่อกี้ทำให้คุณชมไม่พอใจอะครับ งั้นเอางี้ครับ เรามาทานข้าวกันก่อนทานเสร็จแล้วผมจะ complain ไรเดอร์คนนั้นเองครับ
ความจริงคนที่ทำให้ฉันไม่พอใจ คือคุณต่างหาก
นี่ คุณชมหมายความว่าไงเหรอครับ
ฉันก็หมายความอย่างที่ฉันพูดนั่นแหละค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นนักธุรกิจ ฉันย่อมอยากได้ผู้ร่วมลงทุนที่มีทัศนคติที่ดี มีน้ำใจ และไม่เอาเปรียบผู้อื่น
แต่ที่คุณชมพูดมาไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับธุรกิจของเราเลยนะครับ
ทำไมถึงจะไม่เกี่ยวคะ ถ้าขืนฉันลงทุนทำธุรกิจกับคนที่มีทัศนคติแย่ๆอย่างคุณ อีกหน่อย คุณต้องหักหลังฉันอย่างแน่นอน
ได้ และอย่ามาเสียใจทีหลังกันแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
เมื่อกี้ฉันจ่ายเงินให้คุณไปแล้วนะคะ
ฉันรู้แล้วค่ะ
โอ๊ย
นั่นมือคุณไปโดนอะไรมาคะ
ฉันรีบส่งออเดอร์ไม่ทันระวังก็เลยมอไซค์ล้มค่ะ
ฉันต้องขอโทษแทนพี่คนเมื่อกี้ด้วยนะคะ คนเราต้องพบเจอวันร้ายๆบ้าง แต่ขออย่างเดียวอย่าท้อค่ะ
ค่ะ
วันหลังส่งอาหารก็ระวังระวังหน่อยละกัน อันนี้เอาเงินนี่ไปหาหมอนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรับเงินคุณไปไม่ได้หรอกค่ะ
คุณอย่าเข้าใจผิดนะ นี่เป็นเงินค่าอาหารเมื่อกี้ต่างหาก ของซื้อของขายยังไงฉันก็ต้องให้คุณอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นนามบัตรของฉัน ถ้าพี่คนเมื่อกี้คอมเพลนคุณ คุณโทรหาฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ ฉันจะเป็นพยานให้คุณเอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณไปส่งอาหารต่อเถอะ
ค่ะ